เมื่อยละบ่ เมื่อยบ่ ทั้งผุ่นเมื่อยบ่ ถามซะก่อน คันเมื่อยก็สิจักน้อยจักน้อย คันบ่เมื่อยก็พอดีพอดีเนาะ สุภมัสดุพระพุทธศาสนายุกาล นับจำเดิมแต่วันปรินิพพานมาแห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น บัดนี้ล่วงแล้ว 2564 พรรษา ปัจจุบันสมัยมีนาคมมาสุรทินที่ 18 พฤหัสบดีวาน พระพุทธศาสนายุกาลนับจำเดิมแต่วันปรินิพพานมา แห่งองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้านั้น มีนัยยะอันพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย จะพึงกำหนดนับด้วยประกาศชนี นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุญญานิปรโลกัสมิง ปฏิทาโหนติ ปานินัน ติ วางมือลงสา จังบ่เมื่อยเนาะ แม่นตัว เอาพรลงจากน้อยแน่ดูล่ะ ให้พอดีพอดีก็พอดอกล่ะเด้อ เอาซ้ำนี่ล่ะล่ะ ได้ยินอยู่ตัว เนาะ วันนี้หลวงตา มีโอกาส มาเยี่ยมพระอาจารย์มหาคัมมี และกับพระอาจารย์มหาวัฒนา ซึ่ง คุ้นเคยกันมาแต่อยู่บ่อชะเนงคือเคยเว้าเพิ่นฟัง เพิ่นก็เลยแจ้งให้ทราบว่า พ่อสายันแม่สุภัตราใส่แล้ว ใส่แม่สุภัตตา <coughs> นอ ณราชัยบุตรชายบุตรสะใภ้ นายสมหมายนางสาวพรชิตา ใจสุระ บุตรเขยบุตรสาว นางสาวไพวัน ทัศบุตร คุณแม่ถาวร พลยง คุณแม่เติมพรหมรัตน์ พร้อมด้วยบุตร และลูกๆหลานๆญาติพี่น้องทุกคน ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ เพื่อ อุทิศ บุญกุศลไปให้แก่ คุณพ่อผันนราชัย คุณแม่หนูพัฒนราชัย ตลอดทั้งญาติญาติอย่าลืมเด้อ อันนี้ฝากพี่น้องไว้สุคนฝากพ่อใหญ่นำเด้อ เฮาอุทิศส่วนกุศลเฮาออกสื่อแล้วอย่าลืม ญาติพี่น้องที่ล่วงลับไป อันนี้หันสำคัญสำคัญญาติโยมทั้งหลาย คันสุว่าพ่อผัน แม่หนูผัด เพิ่นบ่ได้รับ สมมติใด ญาติของเฮาผู้อื่นๆก็สิได้รับ คันสุว่าเฮาเว้าเท่านี้สมมติว่าให้พ่อผันแม่หนูพัดนราชัย คันเว้าเท่านี้ คันสุว่าพ่อผันแม่หนูพัดได้รับก็ได้รับสองคนผู้อื่นบ่ได้เด้ จังสินะ จะว่าหลวงตากันเห็นกาดแต่ละบอน คันเพิ่นบอกว่าพร้อมญาติญาติ ที่ล่วงลับไปหลวงตาก็เว้าปันฟัง เพราะว่าญาติพี่น้องของเฮาบ่แม่นน้อยผู้ถึงแก่กรรม แม่นบ่ ญาติทั้ง พ่อผัน ญาติทั้งของแม่หนูผัดก็บ่แม่นน้อยที่เพิ่นล้มหายตายไปก่อนก็ดี และก็ญาติของเจ้าภาพคือพ่อสายัน แม่สุภัตรานราชัย ก็บ่แม่นน้อยเป็นต้น เพราะฉะนั้นบัดสุดท้ายอย่าลืม พร้อมด้วยญาติญาติ ที่ล่วงลับ ไปแล้วจังสินะ เด้อเฮาอุทิศส่วนกุศลก็สร้างคือกัน พอหยังตี คันเว้าเรื่องนี้มันอยากยาวจักหน่อย เนาะ ยาวแนวใดติ พราหมณ์ไปทูลถามพระพุทธเจ้า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์นั้นเป็นพราหมณ์เขาถือศาสนาพราหมณ์ มีความเชื่อว่าการให้ทานแล้วอุทิศให้แก่ผู้วายชนคือคนตาย ย่อมได้รับ ผลแห่งทานนั้นแน่นอนพระพุทธเจ้าข้า อันนี้พราหมณ์เชื่อกันอย่างนั้น <coughs> เพราะนั้นข้าพระองค์ขอทูลถาม พระองค์ว่า จะได้ อย่างนั้นไหมพระพุทธเจ้าข้า ญาติของข้าพระพุทธเจ้าเนี่ย ล้มหายตายไปแล้วเมื่อให้ทานอุทิศส่วนกุศลไปให้ เขาจะได้ไหม ย้ำอีกแต่พราหมณ์ศาสนาพราหมณ์นั้นมีความเชื่อมั่นอย่างนั้นจริงๆพระพุทธเจ้าพระองค์ก็ลงเลยทรงแสดง ดูก่อนพราหมณ์ ถ้าญาติของท่านอยู่ในฐานะ ก็ได้รับ ถ้าญาติของท่านตายไปแล้ว อยู่ในอฐานะ ก็ไม่ได้รับพราหมณ์พระเจ้าตรัสจังสิตอบจังสิ พราหมณ์ก็เลยว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์งงว่าซั่น งงบ่ญาติโยม งงบ่ ญาติโยมถ้าผมงงบ่ เห็นบ่ พราหมณ์งงเด้ เอาย้ำให้ฟังอีกจังหน่อย พราหมณ์ทูลถามพระพุทธเจ้าว่า ข้าพระพุทธเจ้านั้นนับถือศาสนาพราหมณ์ เชื่อมั่นว่าให้ทานแล้วอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่ผู้ตาย ย่อมได้รับแน่นอนพระพุทธเจ้าข้า แต่ขอถามพระองค์ว่าจะได้อย่างนั้นไหม พระพุทธเจ้าก็เลยตรัสตอบ <coughs> พราหมณ์ ถ้าญาติของท่านอยู่ในฐานะก็ได้รับ ถ้าอยู่ในอฐานะก็ไม่ได้รับ พราหมณ์เลยงง นอถามแม่ใหญ่ก็ว่างงอยู่แม่นบ่ ฐานะคืออะไรอฐานะคืออะไร มันงงได จังที่นะ เพราะฉะนั้นก็เลยเดี๋ยวเว้าให้ฟังซะก่อนเพราะว่ามันเนื่องจากว่า เมื่อนี้ทำบุญอุทิศ อุทิศแปลว่าให้เฉพาะ อุทิศน่ะแปลว่าเฉพาะสันเด เด้อ เอาฟัง ญาติของเราท่านทั้งหลาย <coughs> ทุกคนนั่นแหละเด้อ ญาติพี่น้องเฮากะถึงแก่กรรม มีเบิดสู่ตระกูลแมนบอ แมนบอ จังที่นะ ถ้าญาติของท่านบัดนี้พระเจ้าว่าพราหมณ์เอ่ย ตถาคตจะขยายความให้ท่านฟังจึงจะได้รู้ จะได้เข้าใจความจริง ใช่ว่าญาติของท่านตายแล้วเราให้ทาน อุทิศบุญกุศลให้จะได้รับกันทั้งหมดไม่ใช่พราหมณ์ ถ้าญาติของท่านนั้น ไปเกิดเป็นพระพรหมจื่อไว้เด้อ ถ้าไปเกิดเป็นพระพรหม ก็ไม่ได้รับ เข้าใจตัว อันนี้อาฐานะ อาฐานะแปลว่า ไม่ใช่ฐานะที่จะได้รับ เพราะฉะนั้นไปเกิดเป็นพระพรหม สวญาติของเฮานี่ถึงแก่กรรมตายแล้วไปเกิดเป็นพระพรหมก็บ่ได้รับจื่อไว้เด้อ ถ้าญาติของพวกท่านไปเกิดเป็นเทวดา เห็นบ่ ก็ไม่ได้รับ เป็นเทวดาก็บ่ได้รับ เห็นบ่ บ่แม่นเรื่องง่ายได้ซื้อเลขยัง ถือง่ายกว่าใด เฮ็ดบุญให้แก่ผู้ถึงแก่กรรมผู้ตายนั่น อ้าวบัดนี้ฟังต่อ ถ้าญาติของพวกท่านบัดนี้ มาเกิดเป็นมนุษย์ ก็ไม่ได้รับ เห็นบ่ อันนี้อาฐานะทั้งหมด บัดนี้ ถ้าญาติของพวกท่าน ไปเกิดเป็นสัตว์นรก ก็ไม่ได้รับ จื้อไว้เด้อ ญาติโยม อันนี้พระพุทธเจ้าตรัสได้นี่ ถ้าญาติของพวกท่านไปเกิดเป็นสัตว์นรกสัตว์นรกมีกรรมเป็นอาหารไม่ได้รับ ทีนี้ถ้าญาติของพวกท่านไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานมัน ที่เป็นหยังกระสังสัตว์เดรัจฉานเนี่ยเป็นหมูเป็นหมาเป็นวัวเป็นควายเป็นช้างเป็นลิงเป็นต้น ก็ไม่ได้รับ เพราะสัตว์ เดรัจฉานนั้นเขามีหญ้าเป็นอาหาร เห็นบ่ มีเนื้อเป็นอาหาร มีอย่างอื่นๆเป็นอาหาร เห็นบ่ บ่แม่นบุญใด ทั้งหมดนี้อาฐานะคือไม่ได้รับ เด้อ นี่ย่ำมีไปเกิดเป็นพระพรหมเป็นเทวดา พรหมใน20ชั้นก็ไม่ได้รับ เทวดา6ชั้นก็ไม่ได้รับ มาเป็นมนุษย์อาหารมนุษย์ก็คือพวกเรากินอยู่ เห็นบ่บ่ได้รับใด ไปเกิดเป็นสัตว์นรก สัตว์นรกมีกรรมเป็นอาหารก็ไม่ได้รับ ไปเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉานก็ไม่ได้รับ เด้ออันนี้เรียกว่าอาฐานะ ส่วนฐานะนั้นเป็นไฉนมัน ดูก่อนพราหมณ์ ถ้าญาติของพวกท่านนั้นไปเกิดเป็นเปรตบัน คำว่าเปรตนี่แปลว่าหยัง มันบ่เป็นตาย้านปานใดเด้อ แปลว่าผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วเรียกว่าเปโต จังสินะ เห็นบ่ ถ้าญาติของพวกท่านไปเกิดเป็นปรทัตตูปชีวีเปรต สัตว์จำพวกนี้รอคอยผลแห่ง ทาน รอคอยบุญจากญาติ โดยส่วนเดียว จังสินะญาติโยม ว่าง่ายๆว่า สิไปเกิดมองได้ก็บ่ได้ก็เป็นเปรตล่องลอยอยู่จังซั่นล่ะ ถ้าพี่น้องเจ้าของนั้นเฮ็ดบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้อย่างเดียว ถ้าหากว่าญาติ ลืมซะเลย ก็เป็นเปรตอยู่อย่างนั้นเรื่อยไป เมื่อใดญาติ นึกขึ้นมา แล้วก็ตั้งใจทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ จำพวกนี้ จึงจะได้รับ ปรทัตตูปชีวีเปรต เปรตรอคอยผลแห่งบุญ ที่ญาติทำแล้วอุทิศให้ มีจำพวกเดียวญาติโยมทั้งหลาย เห็นบ่ เข้าใจตัว บ่งงตัวบัดนี้ <laughs> จังสินะ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าเทศ เทศแปลว่าหยังปฏิว่าอีก แปลว่าชี้แจง ธรรมะ ให้เข้าใจ เพิ่นเลยวันนี้มนต์มาเทศ หลวงตาก็เลยแจงให้ฟังจังซี่นะ สงสัยหยังบ่ หลวงตาให้โอกาสถามได้จักหน่อยเด้อ คันผู้ใดสงสัยก็ถาม